เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
ป่าแม่ยม เป็นป่าสักทองผืนที่ใหญ่ที่สุด และเป็นป่าสักธรรมชาติพื้นสุดท้ายของประเทศไทย ซึ่งกำลังได้รับการพิทักษ์เอาไว้อย่างสุดความสามารถค่ะ ป่าแห่งนี้มักจะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเสมอ เช่นเดียวกับบทละครที่เด็กๆที่นี่ช่วยกันแต่งขึ้น และนำไปเร่แสดงในหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อที่จะให้ชาวบ้านทราบว่า ป่าแห่งนี้กำลังตกอยู่ในภาวะอันตรายค่ะ บทละครแห่งหมู่บ้านที่แต่งขึ้นนี้ แต่งขึ้นโดยอาศัยเค้าโครงเรื่องจริงที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา เด็กๆกลุ่มหนึ่งในหมู่บ้านตำบลสะเอียบอำเภอ2จังหวัดแพร่ ได้เข้าค่ายฝึกละคร ช่วยกันคิดเรื่องและแต่งบทขึ้น จากนั้นก็นำไปเร่แสดงในหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อบอกเล่าเรื่องราวในใจของเด็กๆซึ่งแต่งเป็นละครเวที
แล้วทำไมเราถึงเลือกทำแต่เรื่องนี้ล่ะคะประชุมกันหรือว่ายังไงตอนแรกที่คิด
ประชุมกันค่ะ
อืม
ก็ทุกคนก็คิด ที่ว่ากฎมี3ข้อไงทุกคนก็อยากให้
ธรรมชาติมี
คนอื่นๆน่ะช่วยกันอนุรักษ์น้ำอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์สัตว์ป่าไว้
กฎสามข้อ
ให้เด็กอนุรักษ์แม่น้ำด้วยไม่ใช่เด็กไม่ใช่แต่เด็กอย่างเดียวผู้ใหญ่
แม่น้ำ
แป๋วแต้ม
ด้วย
หมายถึงรณรงค์ให้ไม่มีการทิ้งขยะลงแม่น้ำ
ยอดโอและเดี่ยว
ใช่
เป็นเด็กค่ายฝึกละครด้วยค่ะ
ว่า อืม
ทั้งหมดอยู่ที่บ้านดอนชัยตำบลสะเอียบ ซึ่งถ้าสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น
พูดถึงละครที่เราเล่นกันอยู่เนี้ยเมื่อคืนนี้เล่นที่บ้าน
น้ำจะท่วมหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน
บ้านฉันอยู่
อะไรนะ บ้าน
บ้านมาง
บ้านมางเล่นที่บ้านมางนี่เล่นเป็นหมู่บ้านที่เท่าไหร่คะ
หมู่บ้านที่5
ที่ห้า
หมู่บ้านที่ห้าแสดงว่าก่อนหน้านั้นก็ตะเวนเล่นที่อื่นมาด้วย
ครับ
แล้วละครที่พวกเราช่วยๆกันแต่งขึ้นนี่ก็ต้องไปตะเวนแสดงใช่ไหมคะ ไปกี่หมู่บ้านละเดียว
ห้าหมู่บ้านเกือบหกครับ
เกือบหกแล้วทำไมหมู่บ้านที่หกเราไม่ได้แสดงล่ะคะ
หมู่บ้านที่5
หมู่บ้านที่ห้าครับ
เออทำไมล่ะครับ
เพราะว่าไฟมันดับ
ไฟดับไฟมันดับ
<laughs> ไฟดับก็เลยอดแสดงเลยมีคนแซวหรือเปล่าหรือว่ามันดับเองมันเป็นอะไรคะ
มันดับเอง
มันดับเอง
เออ
แล้วก็ไปกินข้าว
คืนนั้นฝนตก
<laughs> เลยได้กินข้าวฟรีหนึ่งมื้อแล้วเราแสดงแบบไหนล่ะคนดูถึงจะ
ค่ะ
แรง
ชอบกันนะเท่าที่สังเกตนะคะ
ตลกตลกหน่อย
<laughs> หนูก็เลยแสดงตลกใช่ไหมคะ ไปเอามุกตลกมาจากไหนกันบ้างเวลาเขาแสดงกันอะคิดยังไง
ก็วันแรกก็ไม่ค่อยตลกเราก็แต่งเรื่องเครื่อง
อ๋อ
แล้วก็ให้มีสาระแล้วก็ ตลกนิดหน่อย
<laughs> แล้วเท่าที่แสดง
แล้วพี่หนูหลิงก็สอนด้วย
อ๋อ
ว่ามีท่าทางอย่างไรบ้าง
อืมที่จะให้ดูน่าดูใช่ไหมคะอืม อย่างละครที่เราแสดงอย่างเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สารพิษในน้ำ โดยเนื้อหาสำคัญที่สุดของเรื่องคืออะไร
คือการไม่เอาขยะไปทิ้งลงในแม่น้ำทำให้แม่น้ำเน่าเสีย
ไอ้ที่ว่ามันดีไม่ดีมันเป็นยังไงล่ะคะ
เนื้อหามันดีไงคะ
อืม
ไม่ยาวเกินไปเนื้อหาก็ดี
อืมแสดงว่าแสดงแต่ละครั้งไม่เคยเหมือนกัน
ค่ายฝึกละครเพื่อสิ่งแวดล้อมนี้ กลุ่มศิลปะวัฒนธรรมกระจกเงา ซึ่งเป็นกลุ่มอาสาสมัคร รับเงินทุนจากการบริจาค มีกิจกรรมตระเวนสอนเทคนิคการเล่นละครให้เด็กๆเกือบทั่วประเทศ ส่วนเด็กที่ไหนจะแต่งละคร แสดงละครออกมาอย่างไร ก็แล้วแต่จะช่วยกันคิดค่ะ เด็กๆบ้านดอนชัยแต่งเรื่องนี้ เป็นเรื่องการทิ้งสารพิษลงแม่น้ำ ส่งผลต่อปลา คน และสังคมชุมชน
ปลากินสารพิษ สะสมไว้ในตัว คนจับไปขาย เหยื่อสารพิษก็คือคนซื้อปลานั่นเอง พี่นกก็ชอบตอนแรกเพราะพี่นกรู้สึกว่า มันคล้ายๆกับ บางทีคนก็อาจจะได้รับอันตรายโดยรู้เท่าไม่ถึงการเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ผลนี่มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน
ค่ะ
แล้วเรื่องที่สองล่ะคะ เรื่องที่สองพี่นกดูเป็นเรื่องเกี่ยวกับแก่งเสือเต้นทำไมเด็กๆถึงแสดงละครออกมาว่าไม่อยากได้แก่งเสือเต้นล่ะคะ
เราต้องถูกย้ายไงคะ แล้ว
ทำลายป่า
มันทำลายป่าทำลาย สัตว์ป่า
ด้วยแล้วก็สงสารสัตว์ป่า
แล้วเราก็สงสาร สัตว์ป่าและต้นไม้แล้วเขาจะไปแล้วปลาบาง
อืม
ชนิดก็สูญพันธุ์
ตอนนี้รัฐบาลมีนโยบายสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นจะทำให้น้ำท่วมอุทยานแห่งชาติ และหมู่บ้านดอนไทยดอนแก้ว แม่เต้นและเชียงม่วนบางพื้นที่
ละครเรื่องแก่งเสือเต้นกำลังจะเริ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูละครและลีลาลูกสาวกำนันอย่างแป๋วที่แสดงเป็นกำนันเสียเอง ละครนี้แสดงที่สนามหน้าวัดบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยาค่ะ เมื่อไหร่ถ้าสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นเสร็จสมบูรณ์ วัดนี้และหมู่บ้านก็จะอยู่ใต้น้ำ เด็กๆก็เลยอยากมาแสดงที่นี่ แป๋วแสดงเป็นกำนัน คนอื่นๆก็เป็นกรรมการหมู่บ้าน ลูกบ้าน นักการเมืองและข้าราชการ กำลังประชุมถกปัญหาผลกระทบจากการสร้างเขื่อน ถกเถียงกันหลายเหตุผล ในที่สุดเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นว่าไม่ควรสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น ทั้งหมดเป็นเรื่องที่แต่งโดยเด็กๆนักแสดงเหล่านี้ ประเด็นที่สำคัญที่สุดของเด็กๆ ก็คือถ้าอพยพโยกย้ายไม่มีที่ทำกินที่เหมาะสม หมู่บ้านและแม่น้ำยมจะถูกทำลายเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า
แล้วอย่างใช้ทำนาเนี้ยมันเป็นมีวิธียังไงล่ะคะการเอาน้ำจากแม่ยมไปใช้อะค่ะ
บางครั้งก็วิธีที่แบ่งน้ำที่ฝายมา มันจะมีลำคลองอยู่น้ำก็จะไหลตามลำคลองไปที่นาเลย ก็แบ่งกันใช้ไปเลย
แล้วในนานี่ปลูกข้าวอย่างเดียวไหมคะ
ไม่ปลูกข้าวอย่างเดียวมีข้าวข้าวโพดถั่วเหลืองและมีหอมอีกหลายอย่างยาสูบอีก
แล้วก็ที่ทำสวนก็ไปรดน้ำต้นมะขามมะม่วงลำไยอย่างเงี้ย
นอกจากเราใช้ประโยชน์ในการที่เอาไปทำนาทำสวนทำอะไรแล้วเนี่ยนะคะเด็กๆเคยไปเที่ยวเล่นไหมเลาะไปตามลำน้ำเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้าง
เคยครับ
ยอดเคยทำยังไงบ้างล่ะเวลาเที่ยวตามแม่น้ำ
เคย เดินริมแม่น้ำครับ
แล้วเจออะไรบ้างล่ะครับเวลาเดินริมแม่น้ำเนี่ยได้เห็นอะไรมั่ง
บางครั้งก็เห็นปลาครับ ปลาโตๆมากเลย แล้วก็บางทีก็เจองูครับ งูสิงนี่ มันอยู่ตามชายอย่างนี้ครับ
เห็นชีวิตอะไรบ้างริมน้ำยม
ปลาแมลงปอผีเสื้ออะไรพวกนี้ครับ
เราได้พึ่งแม่ยมได้ใช้แม่ยมแบบนี้ ชาวบ้านก็คงจะต้อง เห็นคุณค่าของแม่ยมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาแสดงความ เคารพแม่น้ำยังไงอะ
สืบชะตาแม่น้ำแต่ตอนนี้ไม่มี
แล้วตอนนี้มีอะไรคะ
มีสืบชะตาบ้าน หมู่บ้าน
เหรอเขาทำทำไมล่ะคะ
ก็ให้หมู่บ้านนี้ มี
เป็นสุข
มีอยู่ได้อยู่ยืนยาว
งานสืบชะตาแม่น้ำนี่เราไม่ค่อยได้ทำ นานแค่ไหนแล้วล่ะคะ
แน่ว่าตั้งแต่เดี๋ยวเกิดมานี่เดี๋ยวไม่เคยเห็นนะครับ
เดี๋ยวไม่เคยเห็นเลยแต่เคยมีคนเล่าให้เดี๋ยวฟังไหม
เคย
เขาว่าไงคะ
แต่ว่าเขาจะมา แต่ว่าที่ไหนมีอาถรรพ์นี่เขาจะไป ทำไงอะ ไล่ผีนี่ไปไล่ผีอะไรพวกนี้
แล้วเขาการทำพิธีสืบชะตาแม่น้ำนี่เขาทำเพื่ออะไรล่ะครับ
คงจะเป็นการ ไล่ผีอะไรพวกนี้เพราะว่ามีคนตายพ่นน้ำบ่อย
คงจะให้ แม่น้ำ ได้อยู่อีกนานไงคะ ไม่มีใครมา ก้าวกายแม่น้ำ
แม่น้ำยมที่ไหลผ่านหมู่บ้านเป็นที่มาของหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเกาะแก่งในธรรมชาติสวยงามบริเวณลุ่มน้ำเป็นแหล่งกำเนิดต้นสักที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อเป็นอย่างนี้เด็กๆจึงรักแม่ยมเป็นอย่างยิ่ง
ก่อกำเนิด เติบโต กับสายน้ำ ทุกยามได้พึ่งพาและอาศัย หล่อเลี้ยง ชีวิตและหัวใจ จนเติบใหญ่ แข็งแกร่งแต่อ่อนโยน ฉัน เป็นลูกแม่ กระแส ทาน มีนกน้อยเสียงหวานเป็นน้องสาว มีหมู่มิตรเป็นขุนเขาที่ทอดยาว กับเมฆขาวลอยอยู่คู่ ตะวัน
อ๋อญาติของโอ แถวนี้ก็เป็นเครือญาติกันไปหมด
ค่ะ
แล้วไอ้พวกซอยเล็กซอยน้อยนี่มันไปทางไหนกันบ้างล่ะคะ
เมื่อทางนี้ก็ไป
ถนนใหญ่
ทางนี้ก็ไปถนนใหญ่แล้วทางลงนี้มันก็ไปทุ่งนาอะไรพวกนี้
เฉพาะในตำบลสะเอียบ
ตรงไปทางนู้น
มีหมู่บ้านดอนชัยดอนแก้วและแม่เต้นที่จะถูกน้ำท่วม
ก็เป็นบ้านคนถ้าลงทางนั้นก็ มันก็จะ ไปหาทุ่งนา
หมู่บ้านนี้มีอายุมากกว่า200ปีมีวัดโรงเรียนสถานีตำรวจ ตั้งรกรากกันอย่างถาวรชาวบ้านไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดภัยพิบัติขึ้นในหมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็เป็นญาติกันหมด
เป็นญาติกัน
ทำไมบ้านแถวนี้เขาสร้างเสาโตกันล่ะคะแต้ม
เขาไม่ให้มันล้มมั้งพี่ มันอยู่คงนานดีคงทน
และก็อีกอย่างหนึ่งคือโชว์เสา
มันไม่ผุง่าย
ว่ามันทนอะไรงั้นใช่ไหมคะ
เป็นแบบที่ของเจ้านาย
อ๋อ แป๋ว เดี่ยวและเพื่อนๆ พามาดูต้นกล้าของต้นสักค่ะ เป็นเรือนเพาะชำของหมู่บ้าน ช่วยกันดูแลเพื่อแพร่พันธุ์สักต่อไปในอนาคต
เลี้ยงผีเลี้ยงอะไรนะ อืม
ก็จะมาคล้ายๆมาทำนายติดต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มาแก้บนครับ
อืม นี่แหละครับพี่นกต้นสักพี่
นี่แหละนะ
ครับ
อันไหนคืออันแรกๆที่เราใช้เพาะล่ะคะ
ไม่เลยนี่ เมล็ดมันนะ
เมล็ด
ใช้เมล็ด
ก็ราก อย่างนี้ครับต้นขึ้นใหม่ๆมันจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อพี่ต้องนึกว่าต้นหญ้าเนี่ยเหรอต้นสัก
ครับ
ต้นสักเขาใช้อะไรบ้างอะใช้เมล็ดมัน
เมล็ดมันแล้วราก
เมล็ดรากมัน
และนี่ใช้เมล็ดหรือใช้รากคะ
เมล็ดครับ
แล้วมันต่างกันยังไงล่ะใช้เมล็ดดีหรือใช้รากดี
ใช้รากดีครับ
ใช้รากดีกว่า
มัน โตเร็วเพราะมันมีรากเลยเมล็ดนี่ต้อง
ออกราก
เพาะออกราก
อืม
เพาะ
แล้วต้นสักอายุเท่าไหร่ถึงจะสามารถเอามาทำประโยชน์ได้
เป็นร้อยร้อยปี
20 ปี 30 ปี
เวลาที่จะมาสืบชะตามาดูมาวัดแบบนี้เนี่ยเราต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ เตรียม พ่อเขาเข้ามากันทั้งบ้านเลยหรือว่าส่งตัวแทนมาบ้าง
ทุกคนพากันมาที่วัดประจำหมู่บ้าน
มาทั้งบ้านเลยค่ะ
ซึ่งประดับประดาด้วยธงหรือตุงอันสวยงาม
มาส่งตัวแทนมาบางทีก็มาทั้งหมดเราไปดูข้างใน
มีพิธีสวดขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ออกจาก
น้อง
อ๋อที่ไม้งามเลยนั่นคือข้างในนี้
หมู่บ้าน และทำพิธีให้หมู่บ้านเกิดสิริ
ค่ะ
เราต้องมีขนาด
มงคล
เอหินานาปยโตวานานาโลกัส อุปัตตวะโตวะ กังคันหานโตเอวเมสุตังเอกังสัมมายัง ปาลานาสิยังวิหารติอิสิปัตตเน
คนเต็มวัดเลยค่ะ พากันเอาไม้งาม ยาวเท่ากับ1 วาของหัวหน้าครอบครัว มามัดรวมกัน เป็นตัวแทนความสามัคคีในหมู่บ้าน พิธีนี้ทำกันถึง2 วัน สวดข้ามคืนเลยค่ะ หลายครอบครัวเอาด้ายสายสิญจน์มาทำพิธีต่ออายุสืบชะตาแก่คนในครอบครัว
แล้วด้ายพวกนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเหรอคะแป๋ว
ค่ะเป็นด้ายสายสิญจน์
เหรอแล้วพี่เขามานั่งรอทำไม
เอ้ยเขาเอามา เพื่อสืบชะตา
เหรอเข้าไปดูใกล้ๆได้ใช่ไหมคะไหนแป๋วลองให้พี่นก
ค่ะ ได้
อธิบายหน่อยสิมันยังไงอะว่า
ก็ อย่างเงี้ยเป็น อย่างนี้มันเส้นใหญ่หน่อยตามอายุค่ะ
อ๋อนี่แปลว่าอันนี้แปลว่าคนมีอายุมาก
เขาว่า เขาอย่างเงี้ย
อ๋อและอย่างนู้นก็เหมือนกัน
ค่ะ
พี่แล้วอย่างนั้นครอบครัวกี่คน6 คนพี่นกว่าเราน่าจะไปดูว่าบ้านไหนอายุยืนที่สุดที่แบบมีด้ายอุ๊ยเขาจุดกันแล้วไปดูกันแล้ว
เนี่ยเขาเริ่มมานี่แล้วค่ะ
พอได้เวลา ก็จุดไฟเผาด้ายพร้อมกันทั่วบริเวณ
ออกมา
จุดกันไหลแล้ว
เพราะว่าเขาเริ่ม
นี่ป้าจุดดูป้าจุดดูป้าจุด
มะพร้าวเตี้ย
อันนี้เป็นอย่างแบบเป็นเส้นอ่ะอุ้ย
มันบ่เป็นมันเป็น
อันละตีนกานี่คือเอามาจากในโบสถ์มันก็เจ้า
เอามาจากในโบสถ์นี่
อ๋อเอามาจะมัดให้เป็นเหมือนตีนกา
ครับ
เป็นอย่างถึงต้องเป็นตีนกาแล้วครับป้าอุ้ย
อันนี้ตีนกาของตั้งแต่พระพุทธเจ้ามา
อ๋อ
เป็นตั้งให้ยะอย่างนี้
มันมีประเพณีไว้
มันว่าประเพณีของเขา
ถ้าทำอันนี้เขาก็ต้องเผาอันนี้
อ๋อมันต้องด้วยกันว่างั้น
ด้วยกัน
ด้วยกัน
นี่ตรงนั้นก็มี
ความหวังของพ่ออุ้ยและชาวบ้านดอนชัย
พ่ออุ้ยหรือคุณตา ให้มันเผาให้หมดดีที่สุดเนาะ
จะเป็นผลหรือไม่ ไม่มีใครทราบ
บ่ต้องไปคุยมันได้ก่อน บ่ต้องไปคุยมัน
แต่ที่แน่ๆคือ ชาวบ้านที่นี่คัดค้านการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น ไม่ใช่เพียงเพราะเขาจะต้องอพยพรื้อบ้านเรือนย้ายที่อยู่เท่านั้น แต่การสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น จะทำให้ป่ารอบๆหมู่บ้านถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง และยังทำให้ป่าสักทองผืนหนึ่ง ซึ่งอยู่เหนือหมู่บ้านขึ้นไปจมอยู่ใต้น้ำ ป่าสักนี้คือดงสักงาม ใจกลางอุทยานแห่งชาติแม่ยม ผืนป่าสักธรรมชาติแหล่งสุดท้ายของประเทศไทย หน้าแล้งอย่างนี้ ใบสักร่วงลง เพื่อให้ใบเล็กๆได้งอกงามขึ้นแทน เตรียมเติบโตแตกดอกใบในฤดูฝนที่จะมาถึง วันนี้ป่าสักทองผืนสุดท้ายอาจจะสูญสิ้นไป ถ้าไม่ช่วยกันคิดรักษา เด็กๆชาวดอนชัยได้แสดงความคิดเห็นของพวกเขาออกมาแล้ว น่าสงสัยว่าคนอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไร
อ้าวแต่ละคนได้หมวกของตัวเองแล้วเหรอในของเอ๋ลุกขึ้นยืนดูซิเท่ไหม